สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถลุงเพชรในเกม Lord of Nazarick นะครับ ก็คือว่าไม่ได้เล่นมานานมาก แล้วก็เพชรมันเหลือนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยมันมีน้องตัวนี้มานะครับ ชื่อว่า Shalltear Idol นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเก่งนะตอนเนี้ยแล้วคนรอมานานแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ดูว่าจะได้ไหมครับ ตอนนี้ก็มีเพชรทั้งหมดนะครับ ยี่สิบหก เค ก็คือ สองหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีสิทธิ์ได้น้องมาครอบครองไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ สิบ โลแรกเลยนะครับ ก็ซื้อเลยครับ สิบ โลครับ ปึ๊บ
至高の御身のお望みであれば
มาจะออกไหม สิบ โลแรก
何でもご用意いたしますわ。
จบไหมครับ มาดูกันนะครับ สิบ โลแรก มาดิ ทองไหม วิธีเปิดนะครับ สูตรนี้ก็คือขยี้มาขยี้โบรัวๆตึ๊ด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 แตกนั่นไง จริงด้วย
แล้วพอแต่ได้ตัวสุดน่ารักตัวสีชมพูชมพู
ตัวทองตัวแรกไหม
そこの新しいファンのあなた、サインはコンサートが終わってからでありん
โอ้โหเป็นไง อะไรวะเนี่ยเพิ่งเปิดคลิป เพิ่งเปิดคลิป สิบโลแรกน้องเข้ามานะครับ
すよ。まずは
เพิ่งเปิดคลิปเองนะไม่ทันไรเลยครับ
わらわのステージを楽しみなんし。
ทำไมมันมันแบบอย่างนี้อ่ะ ดวงเราอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดการ์ดต่อนะ ได้ตัวมาแล้วเดี๋ยวเปิดการ์ดต่อเลยว่า ตอนนี้เราได้ตัวแล้วไง พอเราจะหยุดแค่นี้ก่อนนะ ตัว เราจะไปเปิดการ์ดกันครับ ตอนนี้ได้น้องมาแล้วนะครับ เปิดไปสิบโลจริงๆนะ ดูเพชรตะกี้สิบหกตะกี้ยี่สิบหกเคเหลือยี่สิบห้าเคแล้วนะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยนะ มันง่ายเกินไปใช่ไหม มีใครง่ายเหมือนแบบนี้บ้างไหมอ่ะ ผมเพิ่งจะเปิดคลิปเองนะ มาครับ ได้น้องมาแล้วนะ เราจะมาเปิดการ์ดกัน การ์ดน่าจะออกยากก็แหละ
ไม่ออกยาก ออกง่าย
การ์ดน่าจะออกยากเหมือนกัน
easy เลย
เปิด ซื้ออีกสิบโลครับ เปิด
至高の御身のお望みであれば
สิบโลครับการ์ด
何でもご用意いたしますわ。
ขอการ์ดหน่อย เปิบ สูตรเดิมนะครับ สูตรขยี้ให้มันรัวๆครับ ปื๊ด ขยี้ปุ๊บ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 ทอง นั่น มาว่ะ มาว่ะ ใบแรกหรือเปล่า เฮ้ย มันมาจริงว่ะ เฮ้ย มันมาจริงว่ะครับ มันมาจริงครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ รอบนี้ มันบั๊กหรือเปล่าครับ มันบั๊กปะเนี่ย ผมพอแล้วนะ ผมไม่เปิดต่อแล้วนะ ถือว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับเดี๋ยวเก็บเพชรไปเปิดตัวอื่นดีกว่าครับ เปิดสิบโลได้ตัว เปิดสิบโลได้การ์ดนะครับ ไม่ต้องเปลืองอะไรมาก เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน เอาเพชรต่อไหม มันจะมีให้ทำตรงเนี้ย อ๋อได้เลยนี่หว่าเห็นป่ะ ได้เพชรอีกนะ ได้เพชรเพิ่มมาอีกหกร้อย อะไรมันจะคุ้มขนาดนั้นครับ เปิดอีกไหมสิบโลไหม จะได้อีกห้าร้อยเพชร เราจะไปแลกห้าร้อยเพชร ส่วนไปสิบโลเพื่อแลกห้าร้อยเพชร แต่คงไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ลอง ลองดวงดูก่อน มา อีกสิบโลครับ สูตรเดิมนะครับ ปึ๊บ เนี่ยโหโห ไม่ใช่ป่ะ นึกว่าพันสาม พันเก้าเลยว่ะ พันเก้าได้ห้าร้อยเพชร เท่ากับเราจะเสียไปพัน พันสี่ พันห้านะ
พันศูนย์
เก็บไว้ไหมพันห้าเนี่ย เก็บเพชรไว้ไหมพันห้า หรือจะแลกห้าร้อยเพชรมาใช้ ห้าร้อยเพชรเล่นๆ เอาเอามาเหอะ ยังไงก็ทำมาแล้ว มาเปิดให้ดูครับ เพื่อเป็น
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
อุทาหรณ์นะครับ ถ้าคนได้แล้วไม่ควรเปิดต่อ ดูนะครับ ถ้าเปิดต่อจะเป็นแบบนี้ ถ้าให้เปิดต่อจะเป็นเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิด
至高の御身のお
ถ้าเกิดเปิดต่อจะดวง
ให้ดู
望みであれば、
ดีอย่าไปเชื่อเขา
何でもご用意いたしますわ。
ถ้าเปิดต่อจะเป็นแบบนี้ ป๊าบ ผม ผมทำให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ สูตรเดิมนะครับ ขยี้ให้มันรัวๆครับ ดูขยี้ยังไง
ขยี้ทำไม
ดูนะ ขยี้ยังไง ขยี้อย่างนี้ จัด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 
ขยี้
อ้าว ไม่มานะ เห็นป่ะอุทาหรณ์นะครับจำไว้
ขยี้ซะไม่เหลือเลย
ถ้าได้แล้วอย่าเปิดต่อ ตอนเนี้ยมันจะไม่มาแล้วนะ ถ้าเปิดต่อรัวๆครับ เกลือรัวๆแน่ๆ ผมจะไม่เปิดแล้วนะครับ โอเคนะ
แล้วถ้าเกิดหนูเปิดให้พ่ออะเพราะหนูยังไม่ได้เปิด
ก็เท่ากับว่าเดี๋ยว เดี๋ยวตรงเนี้ย ผมยังจะเก็บน้องไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็คลิปนี้มาเปิดกาชาให้ดูนะครับ แต่มันดันได้เร็วไปหน่อยนะครับ ได้ทั้งการทั้งตัวเลยก็เลยจบคลิปไวนะครับ
ならアイドルと距離を取るべきでありんす。
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ